ป่าพี่ตู่เดี๋ยววันนี้เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าข้างบนเขามีอะไรมั่ง
เออเพราะว่าเราอยู่กับคอร์ตแบดตลอดเนาะ
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกนะว่า อี พี นี้พิเศษมากเลยเราจะพาแนะนำฟิตเนส
อ่าเราจะพาขึ้นไปโดด
เออ
ไม่เคยขึ้นไปเลยผมก็ไม่เคยขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะ
เอาไหมคืน
เออ
เขาแปะป้ายไว้บุคคลอันตราย
เออเขาก็ไม่ให้เราผมขึ้นเหมือนกัน
นี่อันนี้คืออะไร
อันนี้คือทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น
นี่ มาถึงเราก็จะเห็นเลยว่าเชิญชั้นสองนะคะ
เชิญชั้นสองนะครับเราก็
ปอสองเลยจ้ะ
เราก็ย่ำต๊อกกันขึ้นมา
แล้วเราอยู่ปอไหนปอใต้ดิน
อ่า เราก็ย่ำต๊อกกันขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เอ๊ ขึ้นมาปุ๊บเราก็เจอ ทางเข้าของฟิตเนส อ่า
นะครับ เหนื่อยเลยเดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว
แล้วแล้วยังไงเราก็เดินเข้าไปได้เลย
แล้วเราก็ เราก็เข้ามา สวัสดีครับ
อ่าพอเราเดินเข้ามาเราก็จะมี
อ่า
reception นะคะน้องคนสวยคนนี้รอต้อนรับอยู่
เราต้องถามเขาว่าเขาชื่ออะไร นะครับก็สมมุติถ้าลูกค้ามาก็ติดต่อกับทางน้องอะไรครับ
reception น้อง
ชื่อน้องเนิร์ดค่ะ
อ่าครับก็มาติดต่อสอบถามได้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่า มีอะไรบ้างอะไรยังไงเงี้ย
อ่ะ สมมติอ่ะสมมตินะอันนี้เป็นภาพนี่คือลูกค้าอ่าฮะมาถึง
ผื่นก็หาย
มาถึง
<laughs>
มาถึงลูกค้าก็จะเดินเข้ามาติดต่อที่น้องคนนี้น้อง reception จริงๆเราก็จะมี reception สองท่านนะคะก็จะเป็นน้องเนิร์ดแล้วก็อีกคนนึงก็น้องอ้อนะคะก็เราขึ้นมาเราก็ติดต่อผ่านน้องก่อนเลยอันดับแรก
สอบถามได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับฟิตเนสนะครับเกี่ยวกับฟิตเนสครับติดต่อสอบถามได้หมดเลยนะครับว่า เออมีไอ้เขาเรียกมีครูอยู่ไหมใช่ไหมครับหรือว่าอ่ะ
อ่ะให้ให้น้องให้น้องเขาบอกก็ได้ว่าถ้าลูกค้ามาก็คือสอบถามอะไรได้บ้าง
อ่ะสอบถามอะไรได้บ้างครับ
สอบถามเรื่องเทรนเนอร์ค่ะเวลาจะ train ตัวต่อตัวหรือว่าสอบถามสมาชิกรายปีรายเดือนอะไรแบบนี้จะมีเซลล์คอยแนะนำคอยบอกคอยแนะนำสถานที่ค่ะและติดต่อเรื่องแบบสมัครสมัครสมาชิกก็ได้จะมีเซลล์ติดต่อตลอดค่ะสามารถ walk in หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
เบอร์โทรขึ้นไปเลยนะจ๊ะของฟิตเนสเอาไปเลยตรงนี้
ค่ะ
ขึ้นไปเลยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขึ้นมาข้างบนแล้วก็มาจะอะไรก็ได้ถามที่
ใช่แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็เดี๋ยวน้องเขาก็จะดิวกับทางอ่าไม่ว่าจะเป็นทางพี่เจี๊ยบหรือว่าจะเป็นทางเทรนเนอร์นะครูฝึกของฟิตเนสนะคะให้มาแนะนำเกี่ยวกับคอร์สต่างๆใช่
น้อง reception อ่ะ ให้ ให้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะว่าอย่างบางทีมันอยู่ข้างล่างมันน่าเบื่อไง
ใช่อยู่ข้างล่างก็จะมืดๆอึมครึมหน่อยแล้วขึ้นมาก็จะสีสันนิดนึงนะคะ
เออนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ
อ่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะบุกมาที่ฟิตเนสของเรานะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีแค่คอร์ตแบดไม่ได้มีแค่ยิมเนเซียมนะคะ
ฟังน้องเขาบอกเดี๋ยวเผื่อ
เราจะมี
คนทางบ้านเขา
คือเราจะมีฟิตเนสด้วยก็ถ้าไงเราก็ พบกันได้
อ่า
นะคะ มาเล่นแบดเล่นฟิตเนส เล่นบาสเล่นวอลเลย์บอล เล่นแชร์บอล เล่นได้ทุกอย่างนะคะโรลเลอร์สเก็ตก็มีนะคะเซิร์ฟสเก็ตก็มานะคะ
มาแล้วนะ
ก็มีทุกอย่างครบวงจรนะคะสำหรับ Tananon Sports Club นะคะ ถ้ายังไงมาเจอกันที่นี่ได้นะคะ
ก็เดี๋ยวเรา ผ่านจาก reception ไปแล้วเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างไปเร็วตามมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้วครับกับนิกและ
ตู่ Tananon นะคะ
วันนี้นะครับบรรยากาศก็จะแบบเอ่อ
เราจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้คือจะมาเล่นฟิตเนส
แตกต่าง นะครับว่า สะพายดีๆเอ
อ่าเห็นสบายกระเป๋าอย่างนี้
อเด้ อ
จะมาเล่นฟิตเนสนะคะ
สภาพเล่นฟิตเนส
<laughs> ตีแบดก็ยังไม่เป็นเลย
เออล่าสุดมาเล่นฟิตเนสไปละออกลูกเก่งไปละแข็งแรงไปแล้ว
เออ เออ ตีแบดไม่เป็นแต่ปล่อยลูกได
ไม่ อ่ะ
้
ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าของเราอะครับมีสนามบาสแล้ว
ไม่ได้มี คือเราไม่ได้มีแค่คอร์ตแบดอย่างเดียวนะคะ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้มีแค่สนามบาสนะคะ หลายๆท่านบางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าที่เนี่ยมีกีฬาอะไรบ้าง แต่จริงๆอ่ะของ
อ่า
Tananon คลับนะคะ สปอร์ตคลับของเราอ่ะมันเป็นกีฬาครบทุกอ่าครบวงจร
อ่า
ก็จะมีฟิตเนส มียิมเนเซียม เป็นบาส เป็นอ่าวอลเลย์บอล แชร์บอล หรือ
Football
Football ก็ฟุตซอลค่ะก็ได้
ฟุตซอลฟุตซอล
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำในส่วนของฟิตเนสของธนานนท์ด้วยไปในตัวเนาะ
อ่า แล้วก็
วันนี้บอกก่อน
แนะนำครูฝึกด้วย
เออครูฝึกก็แบบว่าหน้าตาดี
แนะนำครูฝึกด้วย
รูปร่างดีอะไรอย่างนี้
เออ ต้องบอกทำไมพี่ลำบึกจัง
มึงไปเทียบกับเขาก็คือแบบว่าตัวเท่าตะเกียบอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ก็ก็จะบอกว่าวันนี้นะ
อ่ะ
อี พี ที่เท่าไหร่ละ
สม
สี่สิบเอ็ด เออสี่สิบเอ็ด
สมองเบลอ ร์
สี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา คุยเรื่องกระเป๋าตัวนี้เพราะว่าคือจริงๆอ่ะตั้งใจจะฟิตเนสก็เลยสะพายมาด้วย ไหนๆก็ไหนๆก็
แต่มันเป็นกระเป๋าแบตนะ
เออ ก็เล่นได้ทุกกีฬาไม่จำเป็นจะต้องแบดก็ได้นิก
อ๋อโอเค
เออ เพราะฉะนั้นสะพายมาแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอเค
ก่อนอื่นเราไปเราก่อนจะเล่นฟิตเนสเราต้องทำอะไรก่อนต้องไปหาเทรนเนอร์ก่อน
ใช่ต้องไปหาเทรนเนอร์ว่าต้องไปถามเขาว่าพี่พี่ผมแบบอยากจะ
เออ แต่ถ้า
เล่นอะไรเงี้ย
เออ แต่ถ้าตีแบดอะต้องไปหาใครก่อน
ก็ไปไปหา
ต้องไปหามึงก่อน
ไม่ต้องไปหาคนที่เปิดไฟคอร์ดให้ก่อน
เออ โอเค
นะครับก็ จะเป็นเนี่ยนี่เดินมาละเออ เดินมาละโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวละ หลังจะหักนะครับก็เอางี้ก็ฉายกันไปดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับว่ามีใครอยู่บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับอ่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์ของเราอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับผมเอาวันนี้มีโชว์วันนี้มาเยือนวันเออวันนี้มาเยือนฟิตเนสเลย
ใช่ ใช
ใช่ครับขึ้นมาถึงข้างบนเลยปกติไม่เคยขึ้นมาเลย
่
อ่า
นะครับก็จะมีอ้าวไหนไหนมีมีมีกี่คนอ่ะพี่ขอโทษทีพี่
แล้วก็มีนู่นมีเทรนเนอร์พี่ตู่
มีนู่นมีนี่มีนั่น
ใช่พี่ตู่อันนี้จะเป็นเทรนเนอร์ตู่นะคะอันนี้
อ่า ไม่ใช่ใช่เปล่า
อันนี้ก็ตู่ตู่เล็กนี่ตู่อ่ะไม่ใช่สิ
ไม่มีครับวันนี้ตู่ตู่ใหญ่ไม่อยู่ครับผม
เออ
เอาเหรอ
ตู่ใหญ่ไม่อยู่
โอ้
จริงจริง
มีแต่ตู่เล็ก
ย
จริงๆจะมีอยู่ประมาณห้าหกถึงเจ็ดคน
ครับผม
เทรนเนอร์ใช่ไหมพี่ที่ผมที่ผมเคยเห็นนะเพราะผมก็ไม่เคยขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เหมือนกันแต่ผมเห็นแบบ
เอาอย่างนี้ที่รู้ๆก็อย่างวันเนี้ยอย่างเข้ามาปุ๊บอะ ฟิตเนสเราก็จะมีอ่าทางเทรนเนอร์นะคะที่เขาจะ standby กันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของไม่ว่าอย่างลูกค้ามาใหม่หรือลูกค้าจะสมัครจะเล่นอะไรไม่ต้องกลัวว่าเราจะเล่นผิดเล่นถูกนะคะเพราะเราก็มีเทรนเนอร์แต่ถ้าใครอยากใกล้ชิดกับเทรนเนอร์นะคะแนะนำ
อ่า
พี ที นะคะซื้อ พี ที เทรนเนอร์นะจ๊ะ
อ่ะแนะนำชื่อก่อนเลยดีกว่าพี่ตู่ทรงหน่อย
ได้ ได้ครับจะได้
อ่า
อ่าโอเคครับผม
กัปตันกัปตันทีม
อ่าอันนี้คือกัปตันทีมนะวันนี้ก่อน
อ่า ครับผม นะวันนี้ก่อนวันนี้เป็นกัปตันทีมก่อนเอ่อสวัสดีครับผมเอ่อครูกู๊ดนะครับผมครูกู๊ดนะครับ
อ่า อ่าอันนี้ครูกู๊ด
ครับสวัสดีครับผมผมความครับผม
อ่าอันนี้ครูอาร์ม
สวัสดีครับผมนุกกี้ครับ
อ่า
นุกกี้ นุกกี้เป็นน้องของพี่ตู่ป่ะ
ทำไมครับ
ใช่ใช่
<laughs> พอปิดแมสแล้วตาแบบเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่า น้องของพี่ตู่แล้วก็ของเอ่อพี่หน่อยอีกคนนึง
เออ ใช่ป่ะ
ครับผมเขาเป็นสามพี่น้องกัน
เออ อ๋อเขาเป็นแฝดใช่ป่ะโอเคจะได้รู้ไว้
ใช่สามพี่น้องสามพี่น้อง ครับผม
แล้วนี่ครูอะไร
อ๋อนิกแบดมินตันครับ
อ่า
<laughs> นะคะดูความแตกต่างระหว่างครูเทครูฟิตเนสกับครูแบด
นะครับแล้วก็เอางี้ก็พี่เผื่อว่าพี่กู๊ดมีอะไรแนะนำไหมครับว่า
<laughs> อ่า
อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับการเข้ามาเล่นการอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มแรกของการเข้ามาฟิตเนส
อ๋อเริ่มแรกเราเออเราก็ลูกค้าใหม่เราก็ดูแลโปรแกรมให้อยู่แล้วนะครับเพื่ออย่างที่บอกไปว่าออกกำลังกายให้ถูกต้องปลอดภัยนะครับแล้วก็เหมาะสมต่อบุคคลแต่ละบุคคลไปนะครับ
อืม
อ่าเราก็มีการเช็คเอ่อประวัติส่วนตัวนะครับแล้วก็การบาดเจ็บหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่จะเป็นข้อจำกัดในการออกกำลังกายนะครับอ่าเราจะได้จัดโปรแกรมให้ถูกนะครับผม
อ่า ใช่ ก็อย่างที่
ระดับไม่ต้องห่วงระดับมืออาชีพทุกคนนะครับสำหรับฟิตเนส
ใช่ ใช่ส่วนใครที่มาฟิตเนสก็ลงไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นคอร์ตแบดเนาะ
ใช่
เออ
เออเราอยู่ใกล้กันกับฟิตเนสเส้นบางๆ
เส้นวางๆระหว่างชั้นหนึ่งและชั้นสอง
อ่าก็อย่างที่บอกนะถ้ายังไงเดี๋ยวจะคือเราอ่ะไม่ได้มีแค่แบบฟิตเนสว่าดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยมีแค่นี้เหรอโซนนี้เหรอไม่ใช่เรามีเป็นห้องคลาสนะคะต่างๆแล้วก็จะมีห้องของออกกำลังกายใช่ไหมพี่กุ๊ด
อ่ะ
ใช่ครับก็มีห้องออกกำลังกาย
จะมีห้องอะไรบ้าง
ถือให้ไหม
ก็ถ้าเป็นห้องค้าก็จะมีห้องอ่าจักรยาน bike studio นะครับแล้วก็ห้องโยคะ
อ่า
นะครับแล้วก็ห้องใหญ่ก็จะเป็นห้อง group exercise นะครับอ่าส่วนอีกโซนโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอ่า
อ่า
yoga fly แล้วก็อ่า Pilates reformer นะครับ
อ่า
อ่านะครับ
ถ้าถ้ายังไงก็ในส่วนของห้องคลาสต่างๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไว้ อี พี อื่นๆละกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละคลาสแต่ละห้องนาที่เวลาเขามีการ train กันนะคะ
เออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไปฉายตอนที่เขา
อ่า
อ่าอาจจะเสริมตู่กับนิก
ก็จะแบบฮึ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 บอย่างเงี้ย
ได้
train เข้าไปด้วยอาจจะแบบสอนยาก
เออ
ส่งส่งเข้าไปเลยส่งเข้าไปสองคนเลย
หน่อย <laughs>
เอาแบบสัมผัสจริงๆเลย
เออเออได้ได้อันนี้
เออ
อ่าสัมผัสจริงๆ
ได้ได้เออ
แต่แต่อาจจะยากนิดนึง
เลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาผมขอเลขแบบอันสักประมาณสามขีดสี่ขีดได้ไหม
คืออะไรโควิดหรือเปล่า
ไม่แบบเวลาจะยกอ่ะ
อ่า
เออก็อย่างอันนี้นะใครที่เข้ามาก็พี่ก็จะมีเทรนเนอร์ที่แบบว่า
คอยดูแลอยู่แล้วใช่ครับผม
คอยดูแลอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากแบบว่า
จะ train ต่ออยากให้ดูแลส่วนตัว
อ่าหรือว่าอยากอยากให้ดูแลแบบว่าคือเหมือนมีคนตั้งเป้าหมายมาอย่างเงี้ยว่า
ใช่ครับให้ถึงเป้าหมายให้ถึงเป้าหมายนะครับ
อ่า ก็แนะนำอย่างที่ตูบอกนะซื้อ พี ที เอานะคะ
ใช่ครับ
เพราะที่นี้รู้สึกว่าของเรานะราคาแบบ พี ที ไม่แพงไม่แพงจริงๆถูกกว่า
ใช่ครับ
ถูกกว่าที่อื่นก็ว่าได้แต่ก็ไม่แน่ใจนะก็ลองเทียบได้เนาะ
เทียบได้ครับเปรียบเทียบได้ก็เข้ามาเพราะว่าเราก็มีการแนะนำสองครั้งก็เป็นการให้นั่นอยู่แล้วนะครับลอง
เออ
test เหมือนการ test ไปในตัวนะครับผมลอง
อ่า
test ไปในตัวอยู่แล้วก็มีครูอาร์มครูนิกอ่ะอ่าคุณนุกกี้คุณนุกกี้
ได้ คุณนุกกี้คุณนิกอยู่นี่คุณนิกอยู่นี่
อ่าคุณนุกกี้ อ่าคุณนิก
<laughs> อันนี้เป็นแฝดสี่อะเขาเรา
<laughs> เดนิกในนุกอ่า
ได้ไม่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 
ได้ครับผมอ่า
ร่างผมบางร่างผมบาง
อ่าแล้วแล้วอย่างที่บอกนะคือแต่เทรนเนอร์อ่ะเขาก็จะแต่ละที่ของแต่ละฟิตเนสอะค่ะมันก็จะเป็นเทรนเนอร์เขาก็คือจบด้านสายนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอย่างโค้ชแบดก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นมาที่นี่อุ่นใจได้เพราะว่ามีกีฬาครอบคลุมไม่เดียวดายนะ
เออ ระดับมืออาชีพ
เล่นเป็นไม่เป็นเราก็มีโค้ชคอย standby ครูของฟิตเนสก็มี standby ครูแบดก็ standby นะทีนี้ขอเข้าเรื่องก่อน
อ่ะ
ว่าวันนี้ อี พี นะคะที่ที่ตู่พูดถึงก็คือ สี่สิบเอ็ด ที่วันนี้เราขอมาแจมกับฟิตเนสเนาะเนื่องจากว่าลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะว่าของเรามีฟิตเนสด้วยเหรอเพราะฉะนั้นว่า อี พี นี้ใครที่ติดตามดูก็จะรู้ทราบแล้วเนาะ แล้วก็มาในเรื่องของเราก่อนนะคะเป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าวิกเตอร์ปีเสือนะคะที่เขาทำขึ้นมาพิเศษสำหรับปีเสือโดยเฉพาะนะตอนนี้ที่ Tananon Badminton เหลือเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นเหลือเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้น
ใบยาหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ใบใบนี้ใบเดียวเลยนะครับเหลือใบนี้ใบเดียวเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นรุ่น
รีบเลยนะครับ
ซี เอ็น วาย ที สามศูนย์สามเจ็ด นะคะ ซี เอ็น วาย ที สามศูนย์สามเจ็ด นะสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะคะ อ่าเป็นกระเป๋าปีเสือคาดด้วยวิกเตอร์นะคะแบรนด์ไม่ต้องพูดถึงคนที่เล่นกีฬาแบดอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วนะสำหรับแบรนด์นี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นนะพี่กู๊ดเนาะคือสะพายมาฟิตเนสก็ได้
สีสีสวยเลยอะครับสีแดงสดมากเลยเด่นเลยนะเด่นเลย
เออจริง อ่ะ ใช่คือจริงๆแบบว่ามาฟิตเนสอะยังไงเราก็ต้องออกกำลังกายเสร็จไม่ต่างกับแบดเนาะยังไงก็ต้องมีการอาบน้ำมี
อ่า
ได้
การเปลี่ยนชุดนะคะเพราะฉะนั้นนี่เลย
ได้
แล้วเดี๋ยว อี พี ไหนนะว่างๆ เดี๋ยวตู่กับนิกจะพาไปดูห้องน้ำฟิตเนส เออ
เออไปห้องน้ำเลยสักพักนึงล้างส้วมแล้วนะครับ
<laughs> อ้าว
ล้างล้างส้วมโชว์เลยดีกว่าเอางั้นเลยล้าง
อ่า ล้างส้วม
อ่าแล้วแล้วถ้าอย่างงี้พี่พี่กู๊ดแล้วถ้าสมมติลูกค้าแบบสนใจอย่างเงี้ย
ส้วมโชว์เลย ครับ
อ่า ให้ติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
เพราะ อันนี้นี่นี่เดี๋ยวผมพูดให้ดีกว่า
ก็มีทางทางเฟซ
อ่า
อินสตาแกรมก็มีแล้วก็ทางไลน์ก็มีนะครับผม
อ่า อ่า
อ่า หรือจะผ่านคอร์ดแบด
อ่ะก็จะเป็นตรงนี้ครับอินสตาแกรมนะครับ Facebook นะครับ ไลน์ แอด นะครับแล้วก็
ด้านบนหรือด้านล่างครับ
ไปหมดเลยนะครับแล้ว
เออ
เอาไปหมดเลยนะเฮ้ย
ก็ เบอร์ศูนย์สอง
เขาจะได้ใส่ถูกไหมพี่มีแบบไหน
ศูนย์สองแล้วก็
อ่า
ศูนย์เก้านะครับ
ศูนย์เก้าคือไหน
อ่า
ศูนย์อะไรวะ
ศูนย์แปดหก
เบอร์มือถืออะเบอร์มือถือ
ศูนย์แปดหก ศูนย์สอง อินสตาแกรมเฟซบุ๊ก
เออ
ติ๊กต็อกนะคะ
อ่า
แล้วก็อะไรอีก
ไลน์ แอด
อ่
ไลน์
แล้วก็ไลน์ธรรมดาขึ้นให้หมดทุกอันเลยนะครับ
า คอร์ดแบดนะคะ อยู่สองฝั่ง
อ่า
นะ สะดวกฝั่งไหนฝั่งนั้น
ถ้าเดี๋ยว
อ่
อ่า
ถ้าฟังไม่ทันถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวเราแปะแปะลิงก์
า
อ้าว
ไว้ให้แปะลิงก์ไว้ตอนนี้คือแปะแปะเต็มหน้าเราแล้วไม่
อ่า
อ่าเมื่อกี้มองเห็นเราแล้ว
เห็นเราพวกเราแล้ว คือแปะแปะเต็มหน้าจอหมดแล้ว
อ่า
ไลน์ทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งอินสตาแกรมโอ้ติ๊กต็อกติ๊กต็อกก็มีโอ้นั่นแหละครับแปะ
อ่า เออ มีด้วยเหรอ
ติ๊กต็อกมีไหม
มี
มีมีในมือถือเราเอง
มี <laughs> มี ดู ติ๊กต็อก ชาวบ้านเขา
อ๋อดูดู
เออ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไง อันนี้เดี๋ยวนะพี่กู๊ด
ครับ
อันนี้พี่อาร์ม
อาร์มน้องอาร์มแล้วก็นุกกี้นุกกี้ครับผม
นะคะแล้วก็คุณนุกกี้โอ้ยมีนุกกี้ด้วยนิกกี้
ไม่เอา
สู้เขา
อ่า
นิกกี้สองนิ้วครึ่ง
อ่ะ
อ่า
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ขา
<laughs> อ่ะ ถ้าไงก็ มาได้ แต่ยังไงเดี๋ยวจะให้พี่อาร์มเขา อ่า พูดถึงเชิญลูกค้านะคะ
เชิญชวนหน่อย
ให้เขามาฟิตเนสกับเราว่าเรามีอะไรดีนะคะ
อ่า นี่ครับ
โอเคนะครับสำหรับ Tananon Fitness เนาะโอเค อย่างหลักๆเลยของเราก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นในส่วนของการออกกำลังกายพื้นฐานแบบ weight training bodyweight หรือว่าเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาต่างๆนะครับโอเค และส่วนใหญ่ที่เราจะเน้น ส่วนที่ สอง จะเป็นในส่วนของ Group Exercise นะครับเรามี Group Exercise ให้เลือกแบบหลากหลายมากๆเลยสำหรับคนที่ทั้งชอบปั่นจักรยานแบบสาย cardio หนักๆ peak หนักๆ ปั่นจักรยาน บางคนชอบสาย chill แบบพวกโยคะแล้วมี yoga fly แล้วก็เป็นพวก Pilates mat ต่างๆนะครับสอนโดยครูที่มีประสบการณ์ สุดท้ายครับเป็น group exercise นะครับเป็น เราจะออกกำลังกายโดยการประกอบกับจังหวะเสียงเพลงนะครับ อย่างหลักๆของเราก็จะมี สอง body ของทาง Les Mills นะครับเป็น body pump แล้วก็ Bodycombat นะครับ Bodycombat ก็จะสอนโดยคุณนุกนะครับคุณนุกเขาจะสอนทั้งปั๊มทั้ง combat เลยนะครับ สนใจมาจอยด้วยกันไม่ยากครับ เราสามารถเริ่มต้น ทุกคนเริ่มต้นจากพื้นฐานเท่ากันหมด แล้วค่อยพัฒนาขึ้นไปตามหลักดีกว่า ค่อยๆเล่น ดูว่าเราชอบออกกำลังกายแบบไหน มันมีหลากหลายสไตล์บางคนชอบออกกำลังกายแบบเป็น functional training แบบที่เราออกกันที่เราเห็นกันต่างๆ นานา และอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น power wave ของเรานะครับโดยใช้อุปกรณ์เป็น power wave ใช้ gadget ต่างๆ ฝึกในการออกกำลังกายได้ทุกสัดส่วนของร่างกายสำหรับเป้าหมาย ลดน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาหลักๆ เลย ทุกคนสามารถฝึกได้ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายด้านสุขภาพครับ ออกกำลังกายสุขภาพได้แน่นอนอยู่แล้ว เป้าหมายของการออกกำลังกายเป็นเป็น objection รองแล้วกัน พวกเพิ่มกล้ามเนื้ออยากมีซิกผงซิกแพคสะโพกกระชับ อันนั้นอยู่ที่ตัวเราเป็นคนเลือกหลักๆแล้วได้สุขภาพแน่นอนครับผม
อ่ะแล้วถ้าอย่างเจอพี่กู๊ดอย่างเงี้ยต้องเข้าคลาสไหน
นี่พี่กู๊ดนี่เลยครับเขาสายปั่นครับ
ใส่
สายปั่นปั่นกระแสปั่นอะไรปั่นไฟ
ปั่นจักรยานปั่น
ไปทั่ว
อ๋อ
จักรยานเฮ้
ปั่นไปทั่ว
ใช่เขาก็ส่งมาสิ
ดีนะ
อื
ก็ส่งมาบ้าง
เมื่อกี้เกือบพูดหลุดพูดแล้วนึกว่าอยู่ข้างล่าง
ม
อ้าว
โอเคครับพี่กู๊ด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวส่งให้คุณนุกนุกกี้ก่อนโอ้โหนี่เดี๋ยวขอให้คุณนุกได้อ่ากล่าวอะไรก็หน่อย
อ่า อ่าคุณนุ๊กอ่ะ
แนะนำเชิญชวน
แนะนำแนะนำ combat กับปั๊มให้
อ่าคลาสที่เราสอนก็ได้ค่ะที่เราสอน
สมาชิก อ่าโอเคลองดูครับ
คุณนุกบอกอย่ายุ่งกับฉัน
ได้ครับ
ให้อยากให้มีบทบทน้อยไปนิดนึง
อ่า อยากอยากอยากพูดนิดนึง
อ่
อ่า
พูดเยอะๆก็ได้
า พูด
อ๋อ
พูดเยอะๆพูดเยอะๆคลิปเรานานเดี๋ยวเขาไปตัดออกเอง
เยอะๆพูดเยอะๆอ่า
สำหรับตัวตัวผมอะครับอยากอยากชวนมาเล่นปั๊มกับ combat ผมชิวๆใช่ไหมชิว
ชิวๆ คอนเซปต์เลยครับชิวๆ
ปั๊มเป็นลักษณะแบบไหนครับปั๊มอาจจะมองภาพไม่ออก
ๆอ่าจะเป็น จะเป็น weight เข้ากับเสียงเพลงครับเล่นกับเสียงเพลง weight พื้นฐานนี่แหละ ง่ายๆ
เล่นแล้วได้อะไรอ่ะพี่
ส่วน combat อ่าได้ความแข็งแรงความทนทานครับเพิ่มกล้ามเนื้อประมาณนั้นส่วน combat จะเป็นศิลปะป้องกันตัวครับเข้ากับเสียงเพลงมวยไทยคาราเต้ประมาณนี้ครับ
อ่าท่าไหนครับท่าไหนครับ
อ่า
combat สักสักท่าโชว์กล้องสักท่า
เออ เอาครูอาร์มจัดการเลยครับ
เดี๋ยวถือให้
อ่า
สักท่า
เราต้อง
เอ้ย
สวยๆสักท่าสวยๆ
จัดแล้วเราเป็นคนพูดเราเป็นคนพูดเราต้องจัดอย่าเขินไอ้หนู
จัดจัดจัดสักหนึ่งกระบวนท่า
อ๋อ
อย่าเขินไอ้หนู
จัดสักหนึ่งกระบวนท่า
เอาละ
อ่ะ
ทางบ้านทางบ้านจะได้เห็นว่าไอ้เป็นรูปแบบไหนอ่า combat สักสักสักท่า
อ่ะ อ่ะเรา
ขอ
หนึ่ง
ขอแบบชอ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 บ
ชอบชอบเลยชอบเลย
อ่ะชอบชอบสักหนึ่งท่า
เข่าเข่า
เข่านะฮะ
อ่ะแทงเข่าอ่ะ ปั๊บอ่า
อ่า
อันนี้จำนีนะฮะจำจำนีเท่ๆเลย
อีกรอบไม่ไม่ทันไม่ทัน
อีก
มันต้องมีคู่ซ้อมละ
ไม่ต้อง
อ่า
ตัว
ขอดูอีกทีได้ไหมพี่ทำไมสูง
เออ เอา
ได้ได้
จัง
ใกล้ๆพี่มาดูใกล้
ดูใกล้ๆ
ลงไปนอนเลย
ๆอ่า
ลงไปนอนเลย
จะได้เห็นจะได้เห็น
เข่าเข่ากระโดดแล้วก็แทง
อ่าโอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้
จำนี่
อย่าให้สาธิตสักสิบรอบ
อ่า
เดี๋ยวเหนื่อย
เก็บให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น้องน้องเขามีมีสอนตอนหกโมงเย็นครับ
อ่า
ถ้าวันนี้นะครับ
แรงบ้างเก็บแรงไว้บ้าง
อ่าสนใจนะครับเรามีคลาสตารางคลาสเรามีเกือบตลอดทั้งวันช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นสนใจคลาสไหนนะครับติดต่อ ใน contact ของเราได้เลยที่ให้เอาไว้เนาะโอเคครับ
ทุกช่องทางเลย
ถูกต้องครับผมทุกช่องทางชอบช่องทางไหนจิ้มเข้าไป
ทั้งอ่ะ ทั้งทั้งเฟซ อินสตาแกรม ไลน์แอดนะครับหรือว่าจะโทรมาได้ยกเว้นช่องทางการเงินไม่ต้องติดต่อมานะฮะไม่ต้องไปบอกขัดขัดเหมือนกัน
หรือว่าจะ หรือว่าก็
ขัดขัดสนเหมือนกัน
ก็ทางรัฐอย่างที่บอกนะแตะลิงก์ก็ได้นะคะก็จะเข้ามาติดต่อได้โดยตรงนะอยากให้มาลองดูนะคะมาเล่นแบดก็ได้หรือจะเล่นฟิตเนสก็ได้นะคะอยู่ที่นี่เล่น
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเขามีแบบไอ้นั่นกันเดี๋ยวเราเข้ามาแบบ
ได้หมด ไอ้นั่นคืออะไร
ไอ้ที่ยกยกไอ้ที่เต้นเต้นน่ะ
อ่า combat body pump เอาไป combat
เอาอย่างนี้ ถ้าถ้านิกเป็นลูกค้าพี่กูจะแนะนำคลาสอะไร
ก็จริงๆก็ได้ได้ทุกคลาสได้ทุกคลาสอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่ที่ว่าเล่นได้ไม่ได้
เพราะเป็นเป็นพื้นฐาน ใช่ครับ
ไหวไม่ไหว
<laughs> สภาพสภาพน่า
อ่ะรู้ว่าจะเหนื่อยหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ
สภาพน่าจะไม่ไหว
จริงๆก็คือว่าอยากแนะนำให้เข้าทุกคลาสจะได้หลากหลาย
อืม
อ่า
อ่าแล้วมันก็จะดีต่อทุกส่วนของร่างกายอยู่แล้ว
เดี๋ยว
อ่
นะครับ
อี พี ต่อไปเดี๋ยวลองเข้าไป
า
ซ้อมกับเขา
อืม
ใช่ครับ
ก็อย่างวันไหนอะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะไปแอบแอบดูเขามีคลาสช่วงไหนมั่งถ้ามันตรงกับช่วงที่เราทำ อี พี กันเดี๋ยวเราจะพาเขาไปเล่นด้วย
เออ
เออเล่นได้ปะเล่นได้เนาะ
อ่าได้ได้ครับผมยินดีเลยครับผม
เออเล่น พาเข้าไปเล่นด้วยเดี๋ยวจะไปดูท่านิกว่า เคยเห็นแต่ภาพนิกเขาตีแบด
อ่าเห็นแต่แบบว่าต้องกระโดดตบใช่ไหมหยอดอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่ามีแต่ตบเออมีแต่ตบ
รับรองได้งานเนี้ยกายภาพบำบัด
นะ
อ่า
แน่นอน
<laughs> ก็อยากจะมาดูนิกอีกลักษณะหนึ่งเนาะว่าเขาทำได้ไหมเพราะว่านิกเอาจริงๆพี่กู๊ดนิกก็เคยไปทำ อี พี โชว์ลูกค้าแล้วนะ step การเล่นโรลเลอร์สเก็ต
อ่า
อ่าล้มรู้ว่าไงครับ
อ่า ไม่อัด
วันเดียวเสียไปสองวันเนี่ย
อัดกำแพงอย่างเดียว
ฟาดกำแพงมาเลยนะฮะ
ใช่อัดกำแพงเสร็จล้มลงไปนอนอยู่ดีๆก็อยากลงไปนอนอ่า
โอเค
อ่ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาต้องมีไปทำอะไร
ใช่ ใช่เดี๋ยวเขาก็จะมี train มีอะไรของเขาเนาะ
อ่า นะครับ
ถ้าไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณค
เลยนะคะ
ครับ
รับ
แล้วถ้าฝากสำหรับลูกค้าสนใจอีกทีช่องทาง
ศูนย์สองนะครับแล้วก็เบอร์มือถือนะครับ Line แอดนะครับ
อืม
Line ธรรมดานะครับ
อืม
Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับมาได้หมดเลยนะครับหรือว่า
อืมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้
หรือว่าจะมาหาที่นี่เลยก็ได้นะครับ
ใช
ชั้นหนึ่งชั้นสองครับยินดีให้บริการครับ
่ แล้วก็รวมถึงอย่าลืมนะคะสำหรับ อี พี สี่สิบเอ็ด ของคอร์ดแบตเนาะเกี่ยวกับกระเป๋าตัวนี้นะคะกระเป๋าปีเสือของวิกเตอร์ถ้าไงตู่และนิกและพี่ๆเทรนเนอร์ทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะ